นี่ไม้ที่3แล้วครับ พอ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องคุณ พ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ไม่ได้ออกไปล่าผึ้งหลวงนะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวครับผมก็ แนวที่เคยทำนะครับแต่ว่า จะขึ้นป่าก็จะลงหนองครับผม มา ตกปลานะครับหนอง กุดซวยแถวบ้านครับผมเรียกกุดซวยนะครับแต่ว่า พื้นที่น่าจะเป็น หลายร้อยไร่อยู่ครับ มาถึงหมายประมาณ6 โมง ตีเบ็ด ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีครับ ปลา เข้าเบ็ดเลยครับผม เพราะว่า หมายตรงนี้เมื่อวานนี้หลานมายืนตกแต่ไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่านะครับ วันนี้เขาไม่มาเราก็เลยมา ลงหมายเขาเลย สวายครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนสู้กับมันนะครับเพราะว่า มาคนเดียวแล้วก็ หยิบโทรศัพท์ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูครับผม นี่ครับปลาเรา ลงเบ็ดไม่ถึง10 นาทีครับกิน ลากปี๊ดเลยเบ็ดเกือบตกน้ำยังดีนะปรับ ไป เบรกไว้หวานๆครับ เหนื่อยครับผม ไม่มี คว้าโทรศัพท์ถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่ามาคนเดียว เบ็ดตัวเล็กๆเองครับนี่ ครับเบ็ด น่าจะเป็นจีนุเบอร์3หรือไงเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้ กิน ตัวนี้ผมจะเกี่ยว ขนมปังนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เบ็ดแค่2 ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเบ็ดโฟม ไว้ เผื่อปลาเข็ดเข้ามากินนะนี่ก็คือ จุดประสงค์ก็คือปลาสวายเลยครับตัวนี้นี่ เพราะว่าเกี่ยว ขนมปัง เดี๋ยวสูตรเหยื่อเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะบอกสูตรเหยื่อนะครับ เก็บปลาก่อนครับผมโอ้ เหนื่อยมากครับ เหนื่อยก็ยอมครับอย่างนี้ ครับผมก็ ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดไป ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนเหยื่อครับผม เราจะ โยนรอบละชั่วโมงนะครับ เพราะว่า เผื่อปลาใหญ่เข้าด้วยครับถ้าเกิด เราโยนไปเก็บบ่อยๆ ปลาใหญ่มันระแวงครับผมมันไม่เข้า เดี๋ยวไป เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ครับผมเรียบร้อยครับ พอ ตกสายมาก็ ลมเริ่มแรงครับ ลม เราตี ทวนลมนะครับ เดี๋ยวตามลุ้นกันครับ ว่าจะได้ บิ๊กบิ๊กอีกไหม หลังจากที่ได้หนึ่งแต้มมาแล้วครับ ครับผมหลังจากโยนไม้แรกนะครับ ปลาสวายกินไปตัวหนึ่ง ก็เงียบเลยครับ ทีนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อกันครับเมื่อกี้นั่งตกสปิว ปลาเล็กก็เข้ากินดีอยู่ครับ แต่ว่า เพิ่งโยนไป2 ไม้ ได้ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อเบ็ด ใหญ่ก่อนครับ ลุ้นต่อครับผม อีกชั่วโมงนึงก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ เหมือนได้ยินเสียงกระดิ่งครับ แต่ไม่รู้หลังไหนพอดีมัวแต่นั่งปั้นเหยื่อ น่าจะเป็นปลาเล็กตอดครับ ตอดเหยื่อแต่ไม่กินเบ็ด แต่ลุ้นต่อครับผม หลังนี้ครับหลังที่สอง กระมังครับผม ว่าอยู่ว่าหลังไหนมันดัง กินแล้วก็นอนเล่น ลุ้นต่อครับมันๆครับ เงียบไปนานครับ นี่ไม้ที่สามแล้วครับ โอ้
จะยกขึ้นเลยล่ะ
วันจันทร์วุบ วันจันทร์ เต็มปาก วันจันทร์กินเม็ดโฟมเลยครับ แต่เมื่อเช้า สวายกินขนมปังหมานครับวันนี้หมาน ท่านกูรูเขาบอกว่า เดือนสิงหากันยาเนี่ยปลามันจะกินยากนะครับเพราะว่า น้ำยังไม่แห้งปลายังไม่รวมกลุ่ม จากที่เรามาตกก็ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่า ตก กี่วันแล้วเนี่ย 3-4 วันก็ได้ปลาไปนิดๆหน่อยๆปลาใหญ่ไม่เข้าเลยปลาใหญ่เพิ่งมาเข้าวันนี้ครับ ก็ถือว่าหมานครับไปลุ้นกันต่อครับผมลุ้นกันยาวๆวันจันทร์ครับ กระดิ่งดังครับแต่ไม่รู้อันไหน ปลาใหญ่หลังจากปลาสวายเข้า ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็ไม่เข้าเลยครับ แต่ปลาเล็กเข้า ปลาชะโดก็เยอะครับตกสปิวไม่ได้กินเลย ชะโดเข้ากวน แต้มครับผม ปลา อะไรอ่ะ ปลากระมังครับปลาตะโป ลุ้นต่อครับ เหลืออีกประมาณเหยื่อเราเหลืออีกประมาณตีอีกประมาณไม้นึงก็หมดครับผม หลุดครับ หลุดครับ ครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็4 โมงครับ เวลา4 โมง ผู้รับเหมามาพี่น้อง ขายของก็ฝนก็ตกหนีฝน มาตกปลาฝนยังตกอีกครับพี่น้องครับ ตีไม้ว่าจะตีไม้นี้ไม้สุดท้ายเพราะว่า เหยื่อหมด ทยอยเก็บไปมั่งแล้วครับเก็บไป2 ลังแล้ว2 คันแล้วครับ เดี๋ยวมาดู ผลงานเราวันนี้ครับ นี่ ปลาเล็กก็ได้10 กว่าตัวนี่แหละครับ นี่โทฟี่เรา นี่ครับอันนี้ถ่ายไม่ทัน เพราะว่า พอ ลงเบ็ดปุ๊บ กินปั๊บเลยถ่ายไม่ทันเลยครับ น่าจะ โอ้ย ประมาณ2-3 โลนี่แหละครับ ฝนตกครับผม โอ้ย เดี๋ยว ต้องขอปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฟ้าแรง ครับผม ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยครับผม กลับมาถึงบ้านก็5:20 น.ครับ ฝนตกแรงมากครับที่ไหม ฟ้าก็แรงครับผมเก็บเบ็ดไม่ได้เลย มาสรุปยอดให้ฟังครับผม ครับ ตัวนี้3 โลครับผม ไปชั่งแล้ว3 โล ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้ แล้วก็ปลาเล็กอีก10 กว่าตัวครับ นี้ เป็นงานสปิวด้วยแล้วก็หน้าดินด้วยนะครับปลาเล็กพวกปลากระมังแล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ชื่นชอบ <coughs> ชื่นชอบก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ รบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเป็นคลิปหากินครับผมหาทำมาหากิน เป็นอาชีพเสริมของพ่อค้าผ้าครับ ก็ นี่นะครับถ้าไม่ได้ไปหาผึ้งก็จะ ไปหาปลาตกปลาอะไรพวกนี้ครับ พอได้กินแบ่งให้ พ่อกับแม่กินด้วย ครับผมก็ ขออนุญาต โฆษณานิดนึงครับผมมีสปอนเซอร์เข้าครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ไม่มีรายได้ที่จะ ออกไปหา ไม่มีรายได้ที่จะออกไปหาปลาออกไปหาผึ้งนะครับสปอนเซอร์ตัวนี้ฝากนิดนึงครับผม ถุงเท้านะครับ ถุงเท้านักเรียนครับผมสีน้ำตาล คู่ละ10 บาทครับผมปกติตามตลาดนัดก็20แต่เราขายคู่ละ10 บาทแต่ยกแพ็คนะครับ คือยกแพ็คคู่ละ10 บาทครับผมแพ็คหนึ่งก็มี12คู่ครับ เอ้ยอ๋อใช่แพ็คหนึ่งก็มี12คู่ก็คือ1โหลแล้วครับ มีครบเบอร์ครับผมมีตั้งแต่เบอร์46 57 79แล้วก็ เป็น free size ครับผม อย่าลืมนะครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับผมช่องพ่อค้าผ้าล่าผึ้งหลวงครับ คู่ละ10 บาทครับผมยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็ประมาณ35 บาท ครับผม มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สีขาวก็มีนะครับสีขาวก็ครบเบอร์ ก็ เบอร์ก็เริ่มต้นตั้งแต่46 57 79แล้วก็ เป็น free size ครับผมสีขาวเป็นถุงเท้านักเรียนนะครับ ถุงเท้าประมาณหุ้มข้อครับผม ยาวหุ้มเลยข้อมานิดนึง ฝากด้วยครับผมสปอนเซอร์เข้าครับ ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ ไม่มีเงินเติมน้ำมันไปหาปลาไม่มีเงินซื้อเหยื่อไปตกปลานะครับ ฝากนิดนึงครับผมขออนุญาต นิดนึง คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมขอให้FC ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับคลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับผม